โปรลับแคมเปญล่าสุดดอกเบี้ยพิเศษ Ford Ranger Raptor Ford Ranger XLS ใหม่ Ford Everest Platinum พูดถึงไปแล้ว จริงๆ แล้วพี่เอกยังมีโปรเจกต์ลับที่แอบซุ่มไว้อีกหนึ่งตัวด้วยถูกไหมคะ ใครที่กำลังมองหารถใหม่ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะแฟนๆ Ford Talks โค้งสุดท้ายปลายปี Ford ประเทศไทยมีรถยนต์รุ่นใหม่และแคมเปญที่น่าสนใจมากมายมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณนิดาชัชวรัตน์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่ดูแลแบรนด์รถกระบะของ Ford ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะออม
ส่งท้ายปลายปีแล้ว Ford มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราได้มีการเปิดตัวกระบะ4ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น XLS อะค่ะซึ่งจะมีการปรับปรุงโฉมใหม่นะคะ ทั้งภายนอกและภายใน แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีค่ะ
เพิ่งเปิดตัวมาในราคาที่เร้าใจมากด้วย
ต้องบอกว่าด้วยอุปกรณ์ที่ให้เนี่ยราคาเนี่ยพิเศษมากนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 799,000 บาท จากราคาปกติ 919,000 บาทค่ะ
นอกจากราคาที่เร้าใจแล้ว Ford Ranger XLS จุดเด่นต่างๆ มีอะไรที่พี่เอ๋อยากจะแนะนำบ้างคะ
จุดเด่นที่แน่นอนของ Ford Ranger ก็คือความหล่อนะคะ คันนี้พอเราปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูสปอร์ตขึ้น ด้วยมีการตกแต่งสีดำ มีล้อใหม่ และภายในเราก็ทำให้หรูหราน่าใช้ขึ้นนะคะ โดยการเพิ่มเบาะหนังทำให้รถดูลงตัวน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับคนที่มองหากระบะรุ่นเริ่มต้น ขับสนุก แล้วก็เท่ด้วยก็ Ranger XLS เป็นตัวเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ครบนะคะ ภายนอกที่หล่อเท่ ภายในที่หรูหรานะคะ แล้วก็การขับที่สนุกสนานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger อยู่แล้วค่ะ
นอกจาก Ford Ranger XLS ใหม่ที่เพิ่งพูดถึงไปแล้ว จริงๆ แล้วพี่เอกยังมีโปรเจกต์ลับที่แอบซุ่มไว้อีกหนึ่งตัวด้วยถูกไหมคะ
หลายท่านที่ติดตาม Ford อยู่แล้วก็จะเห็นว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเราได้มีการนำรถต้นแบบมาจัดแสดงนะคะ ซึ่งก็คือรถรุ่น MS-RT จากงานวันนั้นเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้ารวมทั้งผู้จำหน่าย Ford ที่มีความสนใจอยากมองเห็นโอกาสในการจำหน่ายรถรุ่นนี้ในประเทศไทยนะคะ เราก็เลยมีการทำงานร่วมกันระหว่างผู้จำหน่ายนะคะ ทาง MS-RT ที่เป็นเจ้าของดีไซน์นะคะ และบริษัท RMA ที่เป็นผู้ดัดแปลงรถเนี่ยทำโปรเจกต์นี้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า QVM นะคะ คือ Qualified Vehicle Modifier นะคะ ซึ่งเป็นprocess ที่ Ford เนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบกระบวนการประกอบของ RMA นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานและผลิตรถที่มีคุณภาพมาให้กับลูกค้าค่ะ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นเพราะมีการทำงานกันหลายภาคส่วน เอาชิ้นส่วนเนี่ยจากอังกฤษเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็มาเสริมรถมาแต่งรถมาดัดแปลงรถที่เมืองไทย Ford Ranger MS-RT เห็นครั้งแรก โอ้โห โดดเด่นเท่มากนะคะ อยากให้พี่เอ๋พูดถึงจุดเด่นของรถคันนี้นิดนึงค่ะ
จุดเด่นที่ชัดเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ภายนอกรอบคันเลยนะคะ ก็คือทั้งด้านหน้า ทั้งกระจัง ทั้งกันชน เป็น wide body นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ มี diffuser นะคะ แต่จุดหนึ่งที่เห็นแล้วแบบ เอ๊ะ คันนี้มีอะไรนะ ก็คือบันไดข้างแบบพับไฟฟ้า อันเนี้ยเวลาตอนจอดก็จะดูเรียบร้อย ก็จะพับอยู่ข้างใน แต่พอเปิดประตูปุ๊บ บันไดก็จะออกมาใช้งานได้อัตโนมัติ นอกจากดีไซน์ที่หล่อแล้วเนี่ย ในเรื่องของ aerodynamic เนี่ย ก็ทำให้คันนี้มันลงตัวมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากภายนอกที่ดูเท่มากๆแล้ว ภายในก็ยังมีอะไรที่พิเศษพิเศษอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ข้างในเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยด้วยเบาะพิเศษนะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ ด้วยความที่รถคันนี้เป็นเรียกว่า Racing Inspire เนาะ ก็ทำให้เบาะเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็จะได้บรรยากาศแบบรถแข่งนะคะ เบาะที่โอบกระชับผู้ขับนะคะ นอกจากนั้นก็มีการตกแต่งให้เข้ากันลงตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มีสัญลักษณ์ Center Mark สีฟ้านะคะ แล้วก็มีการเดินด้ายสีฟ้ารอบคันเพื่อให้ลงตัวเข้ากันมากขึ้นค่ะ
นอกจากชุดแต่งพิเศษแล้วเนี่ย คันนี้เป็น Ranger V6 3.0 ลิตร ที่มีอุปกรณ์อื่นๆครบครันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ คันนี้ตัวรถพื้นฐานเนี่ยอุปกรณ์ครบครันนะคะ อุปกรณ์ก็คือเหมือนกับรถ Wildtrak V6 ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Driver Assist Technology ต่างๆนะคะ ไฟหน้าแบบ Matrix LED เครื่องยนต์ 3 ลิตร V6 ซึ่งเป็นเครื่องดีเซลที่แรงที่สุดในตลาดรถกระบะตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่เราทำมาพิเศษจริงๆ
หัวใจสำคัญของรถคันนี้ก็คือการเป็นรถแต่งรถซิ่งที่มีการปรับจูนช่วงล่างใหม่ด้วย
ถ้าเราดูตัวรถเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นก็คือล้อด้วยนะคะ ล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อดีไซน์ใหม่พิเศษเรียกว่า Diamond Cut Design นะคะ ขนาด 21 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงช่วงล่าง ลดความสูงลง 40 มิลลิเมตรนะคะ มีการขยายฐานล้อทำให้รถมีความลงตัวแล้วก็ขับเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ลูกค้าสนใจและอยากได้แล้วพี่เอกคะรถคันนี้มีกี่สีให้เลือกคะ
รถคันนี้มี 2 สีให้เลือกนะคะ ก็คือสีเปิดตัวเราคือสีเทา Command Grey นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำค่ะ
เรียกว่าเท่ๆดุๆกันไปเลย แล้วราคาล่ะคะ เท่าไหร่เอ่ย
คันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ จากทุกอย่างที่เราตกแต่งและปรับปรุงเข้าไปเนี่ย ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,749,000 บาท ถือว่าพิเศษมากๆเทียบกับอุปกรณ์และขั้นตอนการผลิตที่เราทำสำหรับรถพิเศษคันนี้
ในช่วงเปิดตัว Ford Ranger MS-RT พี่เอ๋มีแนวทางในการขายรถคันนี้ยังไงบ้างคะ
ในช่วงเปิดตัวเรามีรถจำนวนจำกัดเพียง 200 คันเท่านั้นนะคะ โดยที่ท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้ที่งาน Motor Expo เรามีรถคันจริงจัดแสดงนะคะ ในส่วนของต่างจังหวัดเดี๋ยวในลำดับถัดไปเราก็จะมีการนำรถไปจัดแสดงเช่นเดียวกัน อยากให้ติดตามว่าจะเป็นวันไหนยังไงนะคะ นอกจากนั้นถ้าสนใจสามารถเข้าไปโชว์รูมที่จัดจำหน่ายรถ MSRT ได้นะคะ โดยที่เราจะ list ท่านผู้จำหน่ายไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นรถดัดแปลงลูกค้าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเรามีการดูแลลูกค้ายังไงบ้างคะ
ในส่วนของการรับประกันในส่วนที่ดัดแปลงนะคะ ก็เราก็ทำงานร่วมกับ IMA ที่เป็นผู้ดัดแปลงและบริษัท MSRT ในการดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะรับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลเมตร เท่ากับตัวรถพื้นฐานค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามารับบริการได้ที่ศูนย์บริการฟอร์ดทั่วประเทศค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะก็ดูแลกันทั้งตัวรถเองนะคะแล้วก็ทั้งผู้ดัดแปลงก็ดูแลเรื่องของชุดแต่งครบชุดคุยเรื่องรถคันใหม่กันมาแล้วนะคะก็อยากจะให้พี่เอ๋เล่าถึงแคมเปญที่น่าสนใจสำหรับปลายปีนี้ด้วยค่ะ
ก็ช่วงปลายปีนะคะ เราก็มีแคมเปญพิเศษแน่นอน จริงๆ เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่ 1 เรามีการเปิดตัวแคมเปญที่เรียกว่า Ford Expo เป็นโปรโมชั่นเดียวกับงาน Motor Expo เลยนะคะสำหรับตัว Ranger ก็มีราคาพิเศษ ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะคะ เริ่มจากรุ่น 4 ประตู XLS ตัวใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะคะ มาในราคาพิเศษ 799,000 บาท จากราคาปกติ 919,000 บาทนะคะ Open Cab XLS นะคะ มาราคาพิเศษ 699,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ เราก็มีตัว flagship เราด้วย Wildtrak 4x2 6 speed นะคะ จากราคาปกติ 1,089,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษไม่ถึงล้านแล้วนะคะ 999,000 บาทค่ะ
ล่าสุดเลย Ford Ranger Raptor พี่เอกก็มีทำโปรลับแคมเปญล่าสุดเลย
ถูกต้องค่ะ อันนี้พิเศษจริงๆนะคะสำหรับ Raptor 2 ลิตรดีเซลนะคะ มาในราคาพิเศษช่วงนี้นะคะ 1,699,000 บาท จากราคาปกติ 1,799,000 บาทค่ะ
ทั้งหมดนี้ถึงสิ้นปีเท่านั้น
ใช่ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ
นอกจากราคาพิเศษของรถบางรุ่นแล้วเนี่ยยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษก็แน่นอนนะคะสำหรับตัวพิเศษของเรา Wildtrak V6 นะคะ มาในดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 เดือนนะคะ รวมทั้งสปอร์ต 4 ประตู เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็มาในดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ 0% 48 เดือน
Ranger มาแบบครบครันเลย อยากให้พี่เอกเล่าถึง Ford Everest บ้าง เพราะว่ามีแคมเปญแน่นๆเหมือนกัน
ตัวรุ่น Trend นะคะ เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนนะคะ มาในราคาพิเศษ 1,249,000 บาทนะคะ ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีด้วยราคาที่คุ้มค่านะคะ และสเปครถที่ก็จัดเต็มนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอีกเช่นกันนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูม Ford ได้ค่ะ
แล้วก็สำหรับรุ่นยอดฮิตสปอร์ตกับ 4x4 Titanium Plus นะคะ วันนี้ก็มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% สำหรับ Ford Everest รุ่น Sport รุ่น Titanium Plus 4x2 และก็รุ่น Titanium Plus 4x4 ค่ะ
นอกจากนี้ Ford Everest Platinum ที่เราเปิดตัวเมื่อตอนต้นปี ได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างล้นหลาม ตอนนี้ก็มาเป็นรุ่นปกติที่เปิดรับจองตลอดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะ ทั้งหมดนี้เนี่ย Ford ยังให้โปรแกรมที่เรียกว่า Ford Care กับทุกคัน
รถ Ford ทุกคันค่ะ มาพร้อมกับโปรแกรม Ford Care ซึ่งเป็นการดูแล 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ ก็ถือว่าดูแลกันยาวๆนะคะสำหรับรถ Ford ทุกคันค่ะ
วันนี้เรียกว่าครบถ้วนมากเลย ทั้งรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์ดัดแปลงพิเศษ แล้วก็แคมเปญที่น่าสนใจมากมาย ขอบคุณพี่เอ๋มากค่ะ
ขอบคุณค่ะออม
สำหรับแฟนๆรายการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจในโอกาสต่อๆไปค่ะ